จึงเรียกว่าเรา ร่วมทาง
มาแล้วครับ แนวทางนอยลาววันนี้นะครับ
สร้างฝัน
วันที่ 26
เราจับมือ
เมษายน 2567
ฟันฝ่าคว้า ดาว หากใคร
มาแล้วนะครับ
หายไปหัวใจจะเหงา เมื่อถึงดวงดาว
วันนี้เล่นเบาๆนะครับ
ไม่มีใครเชื่อ
ในการเสี่ยงโชควันนี้
สักคน
ให้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับ
อย่าคิดให้เป็นเรื่องใหญ่ หัวใจอย่า
อันนี้เมื่อวานนี้นะครับก็เข้าทุกรอบนะครับ ที่ 25
ไม่ใช่
อันนี้วันที่ 26 เมษายน 2567 ไปกลับบนล่าง
ชื่นชม เมื่อล้มลุกขึ้นยืนใหม่
ให้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เท่านั้น
ทำให้อยาก
จัดไปครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ
มาอยู่เป็นคู่เคียงกัน
เจ๊กถาพารวย
วันนี้ เพราะว่าเรามีวันนั้น
คลิปนี้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ โชคดีทุกท่านนะครับ
กันจึงเรียก
สวัสดีครับ
ร่วมทางชีวิต ร่วมคิดเคียงข้างสร้างฝัน เราจับมือกัน มุ่งมั่นฟันฝ่าคว้า ดาว หากใครคนหนึ่ง หายไปหัวใจจะเหงา